รู้หรือไม่ Final Fantasy ไม่ได้มาจากความพยายามครั้งสุดท้ายของทีมงานแบบที่เล่าลือกันหรอกนะ คอเกม JRPG หลายคนคงเคยได้ยินมาว่า ที่เกม Final Fantasy ใช้ชื่อนี้ เป็นเพราะค่ายเจ้าของเกมณตอนนั้นอย่าง Squaresoft ตั้งใจจะให้เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของบริษัท แต่ดันฮิตระเบิดระเบ้อจนมีภาคต่อยาวเป็นหางว่าวถึงทุกวันนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ที่จริง Final Fantasy เป็นเกมที่ Squaresoft หมายมั่นที่จะท้าชนกับเจ้าพ่อแห่งเกม JRPG ณตอนนั้น อย่าง Dragon Quest ของค่าย Enix Corporation มาตั้งแต่แรกแล้วต่างหาก การขับเคี่ยวกันของทั้งสองเกม ยิงยาวมาเป็น 10 กว่าปี จนถึงยุคที่เกมคอนโซลทั่วโลกเริ่มมาเน้นที่กราฟิก และมีต้นทุนการสร้างที่สูงขึ้น เกมดีๆโผล่มาแย่งส่วนแบ่งตลาดมากมาย ปี 2001 บริษัท Squaresoft ดันคิดการใหญ่ ฉีกไปทำหนัง CG 3 มิติเต็มรูปแบบเรื่องแรก ๆ ของโลกด้วยเลยละกันเอา แต่ด้วยความไม่พร้อมหลาย ๆ อย่างของตัวหนัง Squaresoft ที่แบกต้นทุนสูงลิ่วพอบินเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไป เรียกได้ว่าขาดทุนย่อยยับทั้งหนังและเกม แทบล้มละลายเลยทีเดียว แม้ภายหลังจะได้โซนี่ยื่นมือมาช่วยเหลือเข้ามาอุ้มไว้ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้วิกฤตการเงินของ Squaresoft ดีขึ้นสักเท่าไหร่ ในอีกฟากหนึ่ง Enix Corporation ก็มีแอบร่อแร่อยู่ไม่น้อย หลังจากซีรีส์ Dragon Quest เริ่มติดปัญหาทางด้านไอเดียเกมภาคใหม่ๆ ต้องปล่อยล่าช้าจนแฟนเกมหนีไปเล่นเกมของคู่แข่งรายอื่น Enix เมื่อเห็นคู่แข่งตลอดกาลก็ตกอยู่ในสถานการณ์ไม่ต่างกันไล่สบโอกาสชวนกันควบรวมบริษัทกับทาง Squaresoft ซะเลยก่อเกิดเป็น Square Enix ที่พัฒนาเกมดังๆ ที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ อย่าง Kingdom Hearts Octopath Traveler และอีกมากมายนั่นเอง จบจนวันนี้แม้วงการเกม JRPG จะไม่ได้เปรี้ยงปร้างเหมือนยุคก่อน แต่ Square Enix ก็ยังอยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่วงการเกมญี่ปุ่น เพราะปี 2023 รายได้รวมบริษัทอยู่ที่ 92,500 ล้านบาท โดยมีกำไรถึง 13,280 ล้านบาทเลยทีเดียว ก่อนจากกันไป น่าจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ว่า Final กับ DQ เกมไหนดีกว่ากัน
Cut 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 อย่าไปถามคำถามรอบบาทาอย่างนั้นสิโว้ย